สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอัปเดตกันต่อจากเมื่อวานนะครับ เมื่อวานก็น่าจะได้ออเดอร์กันอยู่บ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าได้ที่คู่ไหนกันบ้างเนาะอ่าซึ่งก็จะมีทั้งทองคำคู่เงินแล้วก็คริปโตนะครับ เหมือนเดิมเนาะเหมือนเดิมนะครับอ่าเดี๋ยวก่อนอื่น ขอเช็คดูก่อนว่าวันนี้มีข่าวอะไรบ้างนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันศุกร์สุดสัปดาห์แล้วเนาะก็ถ้าจบวันนี้ไปเสาร์อาทิตย์ก็จะมีแค่บิตคอยนะครับที่ยังวิ่งได้อยู่นะครับ แล้วเราก็ไปเจอกันอีกทีก็คือวันจันทร์เนาะที่ตลาดเปิดนั่นเองนะครับผมอ่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ มี สามสิบ year bond นะครับ ก็พันธบัตรนะครับอ่าก็มี จี ดี พี บ้างนะครับในช่วงตอนค่ำเนาะในช่วงตอนค่ำหนึ่งทุ่มของเงินปอนด์นะครับ แสดงว่าคู่ จี ยู ก็ให้ระวังข่าวด้วยละกันนะครับอ่าวันนี้ค่อนข้างมีขาวแดงอยู่ประมาณสามคู่เนาะอ่าขาวแดงก็คือขาวใหญ่นั่นเองนะครับอ่าสามทุ่มก็จะมีของ ยู เอส นะครับ ก็เป็น ยู โอ เอ็ม เนาะอ่าก็อันนี้ก็อย่าเพิ่งไปสนใจมากนะครับเนาะก็ดูแค่ว่ามีข่าวแรงมีกระทบอะไรบ้างในช่วงไหนนะครับผมจะได้ระวังถูกนั่นเองเนาะโอเค ไปกันต่อที่ทองคำกันบ้างนะครับผมทองคำในตอนนี้นะครับ ทองคำในตอนนี้อ่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บในเส้นม่วงตอนนี้อย่างที่ผมบอกนะครับ ว่าเต็มที่คือให้เกินนี้นะอ่าถ้ายืนต่ำกว่านี้ได้นะครับ มีโอกาสที่ราคาจะบีบตัวลงนะครับผมซึ่งก็ถ้าให้ดูใน time frame ก็จะเห็นได้ว่ามันจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับ คิว เอ็ม อยู่บ้างนะครับให้เราได้เก็บนะครับ ซึ่งก็อะไร น่าจะได้เก็บกันแล้วนะครับ ก็เป็นช่วงของอะไรของเมื่อวานนะ เมื่อวานตอนประมาณดึกๆหน่อยประมาณ สามสี่ ทุ่มนะครับผม สามสี่ ทุ่มก็น่าจะได้เก็บกันนะครับผมอ่าซึ่งตรงนี้มันเป็นลักษณะ คิว เอ็ม ยังไงนะครับ ก็เป็นการทำ high high นะครับ เสร็จแล้วลงมาทำ lower low แล้วก็ขึ้นมา test นะครับไหล่ซ้ายนะครับ ก่อนที่จะลงต่อนะครับ ซึ่งการลงของมันมันไม่ได้ confirm ว่าจะลงไปเลยนะครับ แต่จะลงตามแนวต้านเก่าเอ้ยตามแนวรับเก่านะครับ ที่มันเคยทำไว้นะครับ ที่มันเคยสร้างฐานไว้นะครับ ฐานแรกคือตรงนี้ ฐานที่สองก็คือด้านล่าง แล้วก็ถ้าเลยนี้ก็จะวิ่งเป็นเทรนลงด้านล่างต่อนะครับ ซึ่งตรงนี้มันยังไม่เป็นเทรนให้เราได้เห็นเนาะ ซึ่งก็ยังเป็นในกรอบอยู่นั่นก็คือกรอบกรอบ sideway นะครับ ในกรอบสีม่วงนี้แสดงว่าผมจะมองว่ามันยังไง มันยังเลือกทางได้ทั้งสองทางนะครับ ยังเลือกทางได้สองทาง แล้วก็ถ้าดูใน time frame ใหญ่จริงๆ มันมันแค่ลงมาอะไร ลงมาทำฐานเท่าเดิมกับ low เดิมที่มันเคยทำนะครับ ก่อนที่มันจะ break high เดิมตรงนี้เนาะ ซึ่งหมายความว่าไง หมายความว่ามันยังไม่มีการ break low เดิมเลยนะครับ break low เดิมให้ชัดเจน ซึ่งตรงเนี้ย ใน time frame ใหญ่นะ ซึ่งเนี้ยมันยังเห็นว่าเทรนด์มันยังไม่ได้อ่อนนะครับ แต่มันกำลังอะไร มันกำลังพักตัว ซึ่งมันอะไรสร้าง base หรือก็คือ ทำฐานของราคาอยู่นะครับ แสดงว่ามีโอกาสนะที่ทองคำอะไร มันจะไปได้ทั้งสองทาง ไม่ขึ้นก็ลงนะครับ ไม่ขึ้นก็ลงนะครับ ใครก็พูดอย่างนี้ได้นะครับ ไม่ขึ้นก็ลง ถูกไหมอ่า แต่ผมมอง แต่ผมมองว่าถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้ที่มันทำฐานแล้วมันไม่ แล้วมันไม่ทำฐานที่ต่ำลงมากว่าเดิมเลยก็คือไม่ทำ low ที่ลงมา test low ด้านล่างนี้เลยนะครับ ผมมองว่าโอเค มีโอกาสที่ราคาจะขึ้นต่อได้มากกว่าราคาจะลงนะครับ อ่า แสดงว่าคือเส้นสีม่วงตรงเนี้ย มันยังเป็นจุดรองรับที่ทนได้อยู่นะครับ หมายความว่าถ้าราคาลงมา test เส้นสีม่วงด้านล่าง แล้วมันเด้งกลับได้เรื่อยๆ แสดงว่ามันยังมีแรงผลักดันให้ให้ขึ้นต่อได้สุดท้ายแล้วเดี๋ยวราคาจะขึ้นนั่นเอง แสดงว่าเรารอตรงไหนได้นะครับ รอโซนเดิม โซนนี้โซนใหญ่เลยนะครับ เพียงแต่ว่ามันอาจจะมาประมาณ high เดิมหรือเหนือกว่า high เดิมไปเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ต้องระวังนะครับ ซึ่งผมมองว่า อ่า ถ้าจะเบรกเลยโซนนี้เป็นไปได้ไหม ในวันนี้อาจจะ เป็นไปได้แต่ผมมองว่าน้อย นะครับ ถ้าไม่ ถ้าไม่มีข่าวรุนแรงกระทบต่อ ผมมองว่าจะเบรกโซนนี้ได้ในวันนี้เนี่ย น่าจะน้อยอยู่นะครับ เพราะว่ากว่าจะถึงกว่าจะเลยโซนนี้ได้ต้องเกิน สามพัน จุด ซึ่งมัน มันเกินค่าเฉลี่ยต่อวันของของทองคำแหละ ซึ่งค่าเฉลี่ยทองคำเนี่ยมันวิ่งถ้าแบบวิ่งธรรมดาปกติเลยอยู่ประมาณ สองพัน จุดเองนะครับอ่าอยู่แค่นี้นะครับ แสดงว่า ถ้ามันจะวิ่ง สามพัน จุดเนี่ยมันเลยค่า ค่าเฉลี่ยก็คือค่าปกติของมัน แสดงว่าในวันนั้นน่ะที่มันวันนั้นที่วิ่งถ้าจะวิ่งเกิน สองพัน จุด มันต้องมีแรงมากระทบเสริมเข้าไปด้วยนะครับอ่าเนาะแสดงว่า ถ้าเกิน สามพัน จุดแน่นอนครับว่า มีข่าว ซึ่งสามทุ่มผมบอกนะว่ามีข่าวของค่าเงินดอลลาร์นะครับ ก็อาจจะ ดูต้องดูรอดูว่ามันกระทบทองคำไหมนะครับผมในข่าวของสามทุ่มวันนี้เนาะซึ่งก็เราดูกันต่อไปนะครับว่าจะขึ้นถึงไหม ถ้าขึ้นถึงโอเคเราเข้าเล่นได้ต่อนะครับ แต่ถ้าขึ้นไม่ถึงแล้วมันสามารถทำ low ที่ต่ำลงกว่าเดิมได้โอเค เดี๋ยวเราค่อย follow ต่อนะครับ follow ขา sell ลงมา สำหรับทองคำเนาะโอเค ไปที่ อี ยู บ้าง อี ยู ได้ออเดอร์กันไหมนะครับ ขึ้นมา test เหมือนเหมือนที่ผมบอกนะว่ามีโอกาสที่ราคาจะขึ้นมาทำ high เดิมนะครับทำ high เดิม หรือทำ high ใหม่ได้ นะครับ ให้เราเล่นโซนเลยโซนเดิม แล้วมันก็ขึ้นมา ถึงตรงเดิมด้วยนะครับอ่าไม่รู้ว่าได้กันไหมนะครับ น่าจะได้กันบ้างนะ แล้วเราก็อะไรได้เก็บกันนะครับ ผมได้เก็บกัน บ้างนะครับ โอเคนะขออนุญาตลบโซนเดิมไปเลยนะครับ ที่มัน เบรกได้แล้วนั่นเองเนาะ โอเค ก็คือโซนนี้เนาะที่เราจะเล่นได้ต่อนะครับ โอเค ก็น่าจะได้กันมาบ้างนะครับ แล้วตรงนี้ถามว่าทำไงต่อนะครับ อ่า ผมมองว่าตอนเนี้ยเดี๋ยวมันก็อาจจะงึงงักอยู่นะครับ งึงงัก เพราะว่าดูจากโมเมนตัม โมเมนตัมเริ่มจะทำลงและ เริ่มจะลงแล้ว แต่ว่ามันบางทีมันอาจจะไม่ลง ลงแบบพรวดพราดให้เราได้เห็นเลยนะครับ อาจจะค่อยๆลงนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมัน มันมีแท่งยาวตรงนี้อยู่นะครับ เราอาจจะต้องวัดกันเลย วัดกันที่โซนตรงนี้นะครับ โซนตรงนี้ อ่า ต้องรอดูว่าใน ในตรงกรอบเส้นสีม่วงเนี่ย ราคาลงมาแล้วมันสามารถผ่านได้ไหม ถ้าผ่านได้โอเค เราปล่อยต่อได้ยาวๆนะครับ แต่ถ้าไม่ผ่านเนี่ยมีสิทธิ์ที่ราคาจะขึ้นมาชนกันทุนของเราได้ หรือดีไม่ดีก็คือทำไฮใหม่ก่อนอีกรอบ แล้วค่อยลงมาอีกก็เป็นได้นะครับผม ตรงนี้นะครับ ต้องระวังนะครับ เพราะว่ามันเป็นจุดแรก จุดเป็นจุด retest เลยนะครับ จุดเนี้ยตรงในโซนกรอบสีม่วงมันคือจุด retest ของราคานะครับ ที่เราจะต้องระวังด้วยนะครับ ก็ประมาณ เก้าร้อย จุดนะครับ เก้าร้อย จุด เก้าร้อย จุดเนาะ อ่า ก็น่าจะได้เก็บกำไรกันอยู่นะครับ เก้าร้อย จุด ถ้าสมมุติมันไม่ผ่านเราก็เก็บกำไรก่อนได้นั่นเองนะครับ โอเค สำหรับ อี ยู น่าจะได้ออเดอร์กันนะครับผม โอเค จี ยู เป็นไงบ้าง อ่ะ จี ยู นะครับ ถึงเส้นม่วงนะครับผม ถึงเส้นม่วง อืม ผมทำไมผมไปตีกรอบตรงเนี้ย อ่า ขอสักครู่นะครับ ผมตีกรอบผิดหรือเปล่าเนี่ย เพราะว่าผมไปตี คือผมตีสองที่นะครับ อันนี้คือของ TradingView นะครับ อีกอันหนึ่งคือของ เอ็ม ที โฟร์ นะครับผม อ่า ซึ่งแน่นอนครับ ของ ของ ดี โฟร์ เนี่ย มันจะมี มันจะมีแท่งเทียนที่ต่างจาก TradingView นิดนึงนะครับ เพราะว่า โบรกเกอร์มันเปิดเซิร์ฟเวอร์ช่วงเวลาต่างกันนะครับ การแท่งเทียนก็จะต่างกันด้วยนะครับผม อ่า ผมต้องขยับโซนนะครับ เพราะว่าถ้าให้ดูอย่างนี้ผมน่าจะดู ผมดูผิดหรือเปล่าเนี่ย มันต้องเลื่อนถึงตรงนี้สิ ที่เป็นแนว แนวต้านของเรานะครับ โอเค ผมน่าจะตีไม่ทั่วถึงนะครับ ขออภัย ขออภัยนะครับ ขออภัยเลยนะครับ ตีไม่ทั่วถึงเองเนาะ ก็ ถ้า ถ้าอิงตามแนวต้านเนาะใน time frame day นะครับ ใน time frame day เนาะขอดูเส้นชัวร์ๆโอเค เส้นอยู่ตรงนี้นะครับ เราควรจะตีประมาณนี้แหละ ถูกแล้วนะครับ โอเคเนาะแล้วก็กลับมาแท่งเทียนนะครับ โซนจะอยู่มานี้นี่คือโซนใหญ่เลยนะครับ ข้างบนนะครับ แล้วเป็นไงสรุปนะครับอ่าก็ แตะไหมเนี่ย ก็แตะพอดีนะ แตะพอดีไม่รู้ว่าได้เข้ากันไหมนะครับ อ่าแต่ถ้าคนที่คนที่ตามในคลิปเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้าเพราะว่าผมผมตีโซนยึกขึ้นมาเนาะซึ่งตรงนี้มัน โอเค ความผิดผมเองนะครับอ่าแต่ความเป็นจริงคือมันได้ถึงนี่เลยนะครับ ไม่เป็นไรเนาะถ้าถ้าไม่ได้เข้ากันก็ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยว รอจังหวะใหม่ก็ได้นะครับ ผมรอจังหวะใหม่นะ รอดูว่าจะมีให้เห็นไหมนะครับ ขออนุญาต ดูอีกที อ่า จี ยู เนี่ย โมเมนตัมเห็นไม่ชัดเหมือนเห็นไม่ชัดเท่า เท่า อี ยู นะ อี ยู เนี่ยอ่าโอเคโมเมนตัมเริ่มมา แต่ E ไอแต่ จี ยู เนี่ยผมมองว่า มันยังไหลขึ้นต่อได้นะครับอ่ามันคือมันยังเป็นลักษณะที่เป็นการฟอร์มตัวอยู่นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ระวังระวังไว้เลยนะครับ ระวังไว้ว่ามันจะขึ้นอาจจะขึ้นมาเข้าโซนให้เราได้เห็นนะครับ ในช่วง เย็นวันนี้นะครับ ในช่วงค่ำวันนี้แล้วกัน ในช่วงค่ำวันนี้อาจจะขึ้นมาให้เราได้เข้าอีกนะครับผม หรือถ้าลงต่อก็ปล่อยลงไปเลยนะกันนะครับ เราไปเข้าด้านล่างอีกทีนะกันสำหรับ จี ยู เนาะ จี ยู แผน ไม่บนก็ไม่รอโซนบนก็รอโซนล่างนะครับ โอเคเนาะ ไปที่ ยู เอส ดี แคด กันบ้าง ยู เอส ดี แคด เนี่ย อืม น่าจะโดน stop loss กันแล้วนะครับในโซนนี้เนาะ สรุปแล้วขึ้นมาได้แค่ สาม แท่งไม่ไหวนะครับ ไอ้สองแท่งสิ สรุปขึ้นมาได้แค่ประมาณ สอง แท่งไม่ไหวนะครับ ก็ลงมาอยู่ดีนะครับ แสดงว่า โซนตรงเนี้ย ไม่ปลอดภัยแล้วนะครับผม ดังนั้นเรา stop loss ปิดไปก่อนนะครับ แล้วให้รออะไร รอโซนล่าง รอโซนล่างหนึ่งโซนนะครับ แล้วก็ยังไงต่อนะครับ รออีกโซนหนึ่งด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ อ่า ผมให้โซนใหม่ด้านล่างอีกโซนหนึ่งนะ ตรงนี้เลย นะครับ แล้วก็โซนนี้อีกหนึ่งโซนนะครับ อ่า แล้วการไหลในรอบนี้ก็คือยังไหลชันอยู่นะ หลังจากประกาศเงินเฟ้อของข่าวเงินเฟ้อ นะครับ ก็ ยังไหลตามเทรนต่อได้ค่อนข้างชัน แสดงว่ามีโอกาสที่ราคาจะเริ่ม จะเริ่มหมดแรงเนี่ย อาจจะช่วงตรงนี้จนถึงโซนตรงด้านล่างนี้เลยนะครับ ถ้าเผื่อก็เผื่อด้านล่างนี้อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับ ยู เอส ดี แคด ซึ่งใน time frame ใหญ่ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ยังเป็นขาขึ้นอยู่ แต่ผมบอกเหมือนเดิมนะว่า ทุกครั้งที่มันขึ้นมาทำ break อะไร break high ใหม่ มันทำอะไร มันจะย่อลึกนั่นไง เห็นไหมครับว่า break high ใหม่ ย่อลึก break high ใหม่ ย่อลึก เนี่ยปึ๊บปึ๊บแทบจะย่อลึกเลย break high ใหม่ย่อลึก break high ใหม่ย่อลึก break high ใหม่ อะไรย่อลึกนะครับผมอ่าดังนั้นสองโซนนี้น่าจะเป็นไปได้ในที่สุดแล้วนะ ผมมองนะครับ ถ้าจะเล่น ถ้าจะเล่นพฤติกรรมเดิมของมันคือมันย่อลึก มันย่อลึกเมื่อไหร่ มันก็จะมาในสองโซนนี้แหละ ใกล้ๆเส้น trend line นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นต่อนั่นเองเนาะโอเคสำหรับ ยู เอส ดี แคด นะครับ รอ ต่อไป E shape ล่ะ E R shape U R shape โอเค ถึงแม้ว่าจะมีหลุดโซนเข้ามานิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่น่าไม่น่าไกลนะ ประมาณ ร้อย จุดถ้าผมจำไม่ผิด ห้าสิบ จุดด้วยซ้ำนะครับ ห้าสิบ จุดไม่ถึง ร้อย ด้วยซ้ำเนาะ ก็ขึ้นมา ขึ้นมาให้เราได้เห็นนะครับ แต่ว่าพอมาชน พอมาชนโซน supply ตรงเนี้ย อ่า ที่เป็น supply ของเขานะครับ แกว่าลงมา ลงมาชนกรอบเดิมแล้วก็ขึ้นขึ้นลงลง ซึ่งตรงนี้มันเป็นการสร้างกรอบเล็กเนาะ อ่า เดี๋ยวรอ รอราคามัน มัน break supply ตรงนี้ได้นะ ก็แล้วเราค่อยฟอร์มตัวไปต่อได้ถึงข้างบนเลยนะครับผม โอเคเนาะ ก็ตอนนี้ฝั่ง buy ยังถือได้นะครับ ถือได้ ปล่อยชน stop loss หรือกันทุนของเราเลยก็ได้นะครับ แต่ผมมองว่าถ้าดูจากแท่งเทียน ของเมื่อวานเนี่ย อ่า มันอาจจะมีการเหวี่ยงอยู่นะครับ อาจจะมีเหวี่ยงเกี่ยวชนกันทุนเราก็ได้นะครับ หรือ stop loss เราก็ได้เหมือนกันนะครับ ให้ระวังด้วยนะสำหรับคู่นี้เนาะ แต่ยังไงเราก็ได้กันอยู่แล้วนะครับผมสำหรับ E R shape เนาะ เอ็น แซด ดี เป็นไง เอส ดี ถึงจุดที่เราเข้าแล้วกันนะ อ่า เมื่อคืนได้เข้าแล้วก็ได้เก็บกันบ้างไหม สี่ร้อย จุดนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ น่าจะได้เก็บกันบ้างเนาะ อ่า แล้วไงต่อนะครับ ไงต่อ ขึ้นมาให้เห็นอีกแล้วนะครับ แต่อะไร โมเมนตัมต่ำลงนะครับ ให้ดู time frame หนึ่งชั่วโมงก็จะเห็นอย่างนี้ชัดเจนนะครับ ซึ่งก็โอเค เดี๋ยวเรารอดูนะครับว่า ราคาจะไปถึงไหนนะครับ จุดแรกนะครับ สักครู่นะครับผม โอเค จุดแรกนะครับผม ให้รอแถว หนึ่งจุดสองเจ็ดสอง แล้วก็ หนึ่งจุดหกหนึ่งแปด นะครับ จะอยู่ในโซนของเราพอดีนะครับ อ่า จะอยู่ในโซนของเราพอดี นะ แล้วก็ สองจุดหกหนึ่งแปด เนี่ยจะไปโซนใหญ่เลยนะครับ โซนใหญ่ จะไปโซนใหญ่เลย ดังนั้น ผมมองว่าโอเค ถ้าราคามันปรับตัวสูงขึ้นอย่างนี้นะครับ อ่า ยังยังกลืนแท่งก่อนหน้าไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ยังกลืนแท่งก่อนหน้าไม่ชัดเจนเท่าไหร่ มีโอกาสที่ราคาจะย่อและฟอร์มตัวขึ้นนะครับ แต่ถ้าลงเลยนะครับ รอรอให้มันเบรกนี้แล้วเราค่อย follow ลงก็ได้นะครับผมโอเค ก็ไม่ต้องรีบนะครับ หรือใครจะเข้าตรงๆก็เข้าได้นะ ก็กรอบ stop loss ประมาณ สี่ร้อย จุดนะครับ จากราคาปัจจุบันเนาะครับ ก็คิดว่าก็ค่อนข้างกว้างอยู่ แต่ไม่ได้กว้างถึงขนาดพันจุดเนาะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวรอชัดเจนกว่านี้ค่อยเข้าก็ได้นะ เพราะว่าณณปัจจุบันตอนนี้เรายังพูดอะไรมากไม่ได้ แต่มีสัญญาณอะไร มีสัญญาณ divergence หรือสัญญาณกลับตัวให้เราได้เห็นบ้างแล้วนะครับ แต่มันยังเป็นการอะไร การย่อแล้วขึ้นต่อ การย่อแล้วขึ้นต่อ ซึ่งปั๊บปั๊บผมมองว่าเต็มที่ให้ได้อีกรอบหนึ่งนะ ถ้ามันจะขึ้นต่อนะครับ แล้วถ้าอีกรอบหนึ่งแล้วมันยังขึ้นต่อได้นะครับ มันมันไม่ลงมันไม่ลงกำไรให้เราได้เก็บเลย อันนี้ก็ถือว่ายอมนะครับผมอ่าถือว่ายอม เต็มที่ผมให้แค่สามรอบนะครับในการย่อขึ้น ย่อเบรกย่อเบรกนะครับ ถ้าเกิด divergence แล้วนั่นเองเนาะสำหรับ เอ็น แซด ดี แคท ก็สาย sell ก็ระวังนะครับ ส่วนสาย buy นะครับลุ้นถือต่อได้เลยนะครับลุ้นถือต่อได้เลย อี เอ โอเค อี เอ stop loss ไปนะครับผมเนาะ stop loss ไปก็คือรับไม่อยู่แล้วนะครับ รับไม่อยู่แล้วนะมันมันไม่อยู่ตั้งแต่เนี่ยแท่งแดงของข่าวเงินเฟ้อแล้วแหละ <laughs> กลายว่าย่อขึ้นมาเนี่ยมันไม่มีแรงขึ้นเลยนะครับ สุดท้ายอะไรลงมาตุบ break low เดิมได้นะครับ แต่เป็นการค่อยๆเบรกนะครับ ซึ่งแน่นอนโอเค เราไปเจอด้านล่างนี้แล้วกันนะครับในโซนใหญ่นะครับ ซึ่ง break low เดิมได้แล้วโอเค ถือว่า อี เอ stop loss ไปนะครับ ผมรอโซนใหญ่เลยนะครับ ด้านล่างเนาะรอโซนใหญ่เลยด้านล่างนะครับสำหรับ อี เอ ไปที่ ยู เจ กันบ้าง ยู เจ ขึ้นมาแล้วนะครับผมเลยโซนเลยโซนเราไปนิดนึงนะ นิดไหมเนี่ย ผมว่าไม่นิดนะครับ ถ้าดูจากค่าเงิน ยู เจ ประมาณ สามร้อย จุด โอ้ไม่นิดเลยนะครับ ถือว่าล้นไปเยอะนะครับ ล้นไปเยอะเลย สามร้อย จุด ไม่รู้ว่าชน stop loss กันหมดหรือเปล่านะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันมีแท่ง confirm คือแท่งนี้นะ เพราะว่าอะไรลงมาแล้วขึ้นมาเต็มแท่งกลืนกินแท่งนี้ได้ ดังนั้นราคาไปต่อได้นะครับ ราคาไปต่อได้ แล้วก็เราได้โซนใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ โซนใหม่เรียบร้อยแล้ว ก็คือโซนนี้ อ่า เนี่ย มันขึ้นมาใช่ไหม ลงมาปั๊บกลืนกินแท่งนี้ขึ้นมาทำอะไร ทำ high ใหม่ได้นะครับ แสดงว่าการลงมารอบนี้ ถ้ามันจะขึ้นต่อได้ มันจะต้องลงมา test โซนนี้นะครับ แล้วขึ้นต่อนะครับ แต่รอดูว่ามันจะขึ้นถึงไหมนะครับ ถ้าขึ้น เอ้ย ลงมาถึงไหม ถ้าย่อลงมาถึง โอเค เราได้เข้านะครับ แต่ถ้าย่อลงมาไม่ถึงเนี่ย มันอาจจะพุ่งไปต่อเลยนะครับ ซึ่งบางทีเราอาจจะไม่ได้เข้าในตรงนี้นะ เราจะได้เข้าตรง ตรงแถวๆไส้มันด้านล่างนี้ เราเดี๋ยวเราต้องไปย่อดูอีกทีนะครับ ว่ามันจะไปต่อได้ยังไงนะครับ อ่า โอเคน้องสำหรับ ยู เจ เปลี่ยนโซนใหม่เป็นโซนนี้นะ โอเค แล้วไงต่อนะสำหรับ ยู เจ ก็รอเข้าโซนนี้เลยแล้วกันนะครับผมมองว่าใน time frame ใหญ่นะครับ มันยังเป็นขาขึ้นที่ยังไม่โดนทำลายนะครับ ยังไม่โดนเบรกหรือโดนทำลายนั่นเองนะครับ อ่า ซึ่งเนี่ย ชัด ซึ่งถ้าจะชัดเจนจริงนะครับ มันควรอะไร ควรเบรกหนึ่งสามศูนย์ได้นะครับ นี่คือจุดแรกนะ เบรกหนึ่งสามศูนย์ได้ แล้วขึ้นไป retest แล้วลงต่อมาหาอะไร หนึ่งสองหก นะครับผม อ่า ซึ่งอันนี้ใน time frame week นะ ใน time frame month เนี่ย ใน time frame month มันยังเป็นแท่งที่อะไร แท่งที่ยัง ยังมองว่ามัน มันยังตรัสรู้อะไร เอ้ย มันยังคาดการณ์แบบชัวร์ๆไม่ได้นะครับ ก็คือตัดสินอะไรชัวร์ๆไม่ได้เนาะ ซึ่งต้องรอดูไปก่อนใน time frame week นะครับ ว่าจะเป็นยังไง สัปดาห์นี้จบยังไง ถ้าลงมาจบในโซนนี้ได้โอเค เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ว่ามันมีโอกาสที่จะลงต่อ แต่ถ้าจบในแถวราคาปิดตรงเนี้ย มีโอกาสที่อะไร ไม่ขึ้นไปต่อได้นะครับผม มีโอกาสสูงเลยนะครับ โอเค งั้นจุดที่เรารอ รอตรงนี้นะครับ โอเค ไปที่คู่สุดท้ายกันบ้าง บิตคอย บิตคอย ลงมาซะเยอะเลยนะครับผม ตูบ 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 สรุปแล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกเนาะว่า ยืนไม่ได้ อันนี้ของเมื่อวานปะ ของเมื่อวานหนึ่งทุ่มนะครับ ของเมื่อวานหนึ่งทุ่มจนถึงตอนนี้นะครับ กลายว่าขึ้นมาเนี่ย มันไม่สามารถยืนได้ในเส้นสีม่วง อ่า ถ้ายืนไม่ได้ผมบอกแล้วครับว่ามีโอกาสนะครับ ที่ราคาจะลงมาหาโซนเดิมของเรานะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ใครได้ ใครได้บายไว้ก็ให้ระวังนะครับผม ให้ระวังไว้ด้วยนะครับ โอเคเนาะ ก็แต่ผมจะมองว่ามัน มันยัง มันยังไม่หมดขาขึ้นของมันในตอนนี้นะ จนกว่ามันจะอะไรลงมาเบรกโซนนี้ได้นะครับผม ลงมาเบรกโซนนี้ได้นะ ซึ่งผมมองว่ามันยังเป็นการเล่นรอบของมันอยู่ แล้วผมยัง ผมยังรอให้มันขึ้นมาถึงโซนนี้อยู่นะ ผมยังลุ้นอยู่ว่าหวัง และหวังว่ามันจะขึ้นมาโซนนี้นะครับ ขึ้นมาเห็นโซนขึ้นมาถึงโซนนี้แล้วเราได้เข้ากันเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่นะครับผม เดี๋ยวกันใหม่ก็ ผมมีจุดเล็กๆให้เราได้เล่นนะครับผมจุดเล็กๆให้เราได้เล่น อ่าก็คือโซนนี้แหละนะครับ ปั๊บ ปั๊บ ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครอยากเล่นไหมก็ เบาๆได้นะครับตรงนี้เบาๆได้นะครับแล้วก็ไงต่อรอเผื่อด้านล่างด้วยนะครับผมโอเคเนาะสำหรับในวันนี้ก็คงอัปเดตไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าละกันนะครับผมวันนี้ก็มีคู่ stop loss บ้างนะครับแต่ก็มีเก็บกำไรเป็นรอบได้ อยู่นะครับทั้งอะไร เดี๋ยวมาดูบ้างนะครับเราได้อะไรได้ทองคำกันตรงนี้เนาะอ่า แล้วก็ตรงนี้อาจจะมีคนตามเองได้บ้างนะครับซึ่งผมผมไม่ได้ผมไม่ได้ให้ตรงๆเนาะแต่บอกเป็นในๆอยู่ว่าถ้ามันยืนราคาตรงนี้ได้เดี๋ยวมันลงต่อซึ่งถ้าถ้าใครมีเทคนิคเทรดของตัวเองน่าจะได้เข้ากันในช่วงนี้อยู่นะครับผมเนาะอ่าซึ่งทองคำเราได้เก็บรอบกันแล้วนะครับก็ประมาณ สองพัน จุดนะที่ได้ไปเนาะ อี ยู ล่ะ อี ยู ก็มี อี ยู ก็มีสองรอบเนาะที่ได้ไปรอบแรกประมาณเก้าร้อยจุดนะครับอีกรอบก็คือตอนนี้ได้ประมาณห้าร้อยจุดเองนะครับรอลุ้นว่ามันลงต่อได้นะครับถ้าลงต่อก็ได้กำไรเพิ่มนั่นเอง จี ยู ก็มี stop loss stop loss ป่ะผมลืม เอ้ย อี ยู สิที่มี stop loss ไปโซนหนึ่งนะครับส่วน จี ยู นะครับ ส่วน จี ยู เรา เราได้ ได้ไหมวะผมลืมนะครับ อ้าวชิบหายแล้ว ผมลืมโซนตัวเองทางนั้น อ่า ข้างบนข้างบนจำไว้ จำโซนเก่าไม่ได้ว่าข้างบนที่ให้ไปเนี่ย ตรงเนี้ยได้ให้ไว้ไหมไม่น่าได้ให้นะครับโอเคสำหรับ จี ยู ขอสรุปว่าไม่ได้นะครับไม่ได้เนาะ ลืมนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับผม เนาะใครจำได้ก็บอกด้วยนะครับผม <laughs> โอเคไม่ได้จดไว้นี่คือลืมจริงนะครับช่วงนี้สงสัยต้องไปบำรุงสมองแล้วลืมบ่อยเหลือเกินนะครับแล้วก็ ยู เอส ดี แค เนาะ stop loss ไปหนึ่งโซนนะครับเนาะ stop loss หนึ่งโซน ก็กลายว่า stop loss ไปสองนะครับ อ่ะแล้วก็อันนี้ก็ยังไม่ stop loss เนาะแต่ก็เสี่ยงๆเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันเป็นไปได้ทั้งสองทางเลยมันยังอยู่ในเทรนขาลงอยู่นะครับขาลงสั้นๆนะอ่าแต่ก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นให้เราได้เก็บรอบไหมนั่นเองนะครับ อ่ามีตัวรออยู่หนึ่งตัว แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ยังไม่ชน stop loss เนาะแต่อะไร แต่เราได้ออเดอร์กันนะครับผมโอเคมีออเดอร์อยู่เท่าไหร่ อยู่สองคู่เนาะก็คือ E shape N cat อ่า อี ยู อี ยู เป็นสามนะครับ เพราะ run กำไรอยู่นะครับแปลว่ากำไรไป กำไรไปแล้วสองรอบนะครับ อีกรอบ อีกหนึ่งรอบก็คือ run อยู่นะครับ เอ็น แซด ดี เอ็น แซด ดี ถ้าใครถือ buy อยู่ก็คือ run อยู่นะครับ แต่ถ้าใครปิด buy แล้วนะครับ รอ sell ก็แสดงว่ากำไรไปแล้วสามนะครับผมอ่า อี เอ เป็นไง อี เอ stop loss เนาะ ก็วันนี้ stop loss ไปอะไร อี ยู หนึ่ง ใช่ไหม แคท หนึ่ง ยู แคท หนึ่ง แล้ว แล้วก็ อี เอ อีกหนึ่งเป็นสามนะครับ ยู เจ นะครับ ยู เจ เนี่ย มันเลยมา สามร้อย จุด ไม่ชัวร์ว่ามีคนโดนไหม แต่ส่วนใหญ่น่าจะโดนกันนะครับ เพราะว่า stop loss ค่อนข้างไกล นะครับ โดนลากไป สามร้อย จุดเลยนะครับ อ่ะ ก็นับด้วยแล้วกันนะครับ นับด้วยแล้วกัน ถ้าใครไม่โดน โอเค ก็ถือว่าปล่อยไปนะครับผม ถือว่าปล่อยไป แต่ถ้าใครโดนก็ ถือว่าผมนับแล้วกันนะครับสำหรับ ยู เจ ก็เป็น stop loss ไป สี่ คู่เนาะ แต่เราได้ ได้กำไรตอนนี้ หนึ่ง รอบของทองคำ อีกหนึ่งรอบของ อี ยู แล้วก็รันอยู่ของ อี ยู นะครับ แล้วก็หนึ่งรอบของ เอ็น แซด ดี นะครับ แล้วก็ ที่รันอยู่ด้วยนะครับ sell ของ เอ็น แซด ดี นะครับ ก็ประมาณ ห้า มี ห้า เนาะ เออ แล้วก็ E shape ด้วย หก นะครับ ที่เรารันอยู่ นะครับ Bitcoin Bitcoin ที่เราถือ buy กันอยู่นะครับ ก็เก็บกันแล้ว เก็บกันแล้วนะ ผมสำหรับผมนะ เก็บแล้วนะครับ เก็บแล้ว ก็คือเก็บแถวเส้นม่วงนั่นเองนะครับ แต่ไม่ได้ sell กลับนะครับ ไม่ได้ดูนะครับ อ่า มันเป็นช่วงดึก นะครับผม ก็โอเค ตอนนี้ยังเป็นจุดที่ตรงนี้นะ โซนนี้เราเข้าได้นะครับผม โอเคเนาะ ก็ยังไงต่อนะครับ ก็คือได้มา เจ็ด คู่นะครับ เอ้ย ได้มา เจ็ด รอบนะในสัปดาห์นี้ แต่ stop loss ไป สี่ เลยเนาะ โอเค ก็ถือว่ายัง ยังพอ หยวนหยวนได้ในสัปดาห์นี้ก็พอได้ค่าขนมค่าข้าวกันนะครับผม โอเค ไว้เจอกันใหม่ใน สัปดาห์หน้าแล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างในสัปดาห์หน้ากับแผนเทรดของเรา นะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเลยที่ ติดตามชมของเรา ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์และกดแชร์ให้เราด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม